สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะเวิร์ก <laughs> เปิดหมอแพทย์เอา <laughs> บอกให้สามีทายให้ตอนอยู่บ้านมันถึงแจ้งนั่งกับว่าทายให้นะคะนั่งฝ่าวน้ำมันฝ่าวน้ำแมงกินูนจ้า อันมือนี่เฮาก็สิไปเก็บแมงกินูนคือเก่าค่ะ แต่ว่าเฮาบ่ได้เก็บไปกินเองนะคะมื้อนี้เฮาจะเก็บไปฝากบุคคลที่เป็นที่รักนะคะก็คือว่าเฮาสิไปฝากแม่เฮานะคะ แม่นี่ก็คือได้กินตลอดนะคะ เพราะว่าบ้านสามีนี่ก็สิอยู่แบบว่า อยู่บ้านภูบ้านก็บ่แม่นว่าเชิงว่าป่าพี่น้องแต่ว่ามันได้กินของแบบที่มันบ่ค่อยมีนำบ้านเฮาน่ะ ตลอดนะคะ คือจะไปฝากแม่ตลอดนะคะ แล้วก็อีกบุคคลหนึ่งนะคะก็สิเป็นคุณครูที่อยู่โรงเรียนนะคะ เป็นหยังเฮาคือต้องฮักต้องแพงเพิ่นเฮาคือต้องเก็บไปฝากเพิ่นเฮามีใจอยากไปฝากพี่น้องเพราะว่าข้อยซื้อนั่นซื้อนี่ไปนั่นมันแบบมันเปลืองเงินเพิ่นก็บ่ค่อยเอานำเพิ่นจะไม่ค่อยกินด้วยเลย ไม่ค่อยอยากให้เราซื้อไปฝาก ถ้ามันเป็นการซื้อแม้แต่น้ำแก้วละยี่สิบห้าบาทข้อยซื้อไปฝากเพิ่น เพิ่นก็บ่พากันเอานะคะ เพิ่นบอกว่าบ่อยากขูดอันขูดเลือดกับกระปูเพราะว่าเพิ่นก็มองว่าเงินเดือนเฮาน้อยนะคะ ส่วนมากเพิ่นก็สิเป็นคนที่แบบว่าเลี้ยงเฮาแม้แต่ตอนนี้น่ะปิดเทอมนะคะปิดเทอมนี่เพิ่นเลี้ยงข้าวหนูนี่ เลี้ยงข้าวเกือบซุมื้อนะคะ บางทีเฮาเกรงใจเพิ่นเฮาก็แบบห่อข้าวไปขนาดเพิ่นเฮาห่อข้าวไปเพิ่นก็ยังเลี้ยงเฮานะคะ แม้แต่น้ำโป่งน้ำปั่นน่ะเพิ่นก็เลี้ยงตลอดเลยนะคะ มีสองคนนะคะที่เป็นที่รักของเฮานะคะ เพราะว่าเพิ่นบ่ว่าเพิ่นสิไปไสแม้แต่เสื้อผ้าเพิ่นก็นึกถึงเฮานะคะ ก็เลยอยากเก็บไปฝากเพิ่นค่ะ และอีกคนหนึ่งก็คืออ่าพี่สาวนะคะ อยู่บ้านของสามีนี่แหละค่ะรู้จักกันเพราะว่าไปติวสอบด้วยกันนะคะ ก็เลยรู้จักกันตอนนี้เพิ่นท้องนะคะ เพิ่นมาเม้นในคลิปว่าอ่าเพิ่นอยากกินนะคะ เอามาขายให้แหน่แต่ว่าเฮาสิบ่ขายให้เพิ่นดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นนี่ก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่เฮาเข้าไปเฮ็ดงานใหม่ๆแล้วเฮาบ่รู้จักอิหยังเกี่ยวกับงานเอกสารนะคะ เพิ่นก็เฮ็ดงานในตำแหน่งเดียวกันนำเฮาเฮาก็โทรหาเพิ่นนะคะ โทรโทรหาตลอดเลยเกี่ยวกับเรื่องการทำงานนะคะ ก็เลยจะเก็บไปฝากเฉยๆไม่ขายนะคะ ก็เหมือนกันกับคุณครูสองคนที่ที่เฮาสิเอาไปฝากเพิ่นนะคะก็คือว่าเพิ่นดีนำเฮาเพิ่นคอยบอกคอยสอนสอนงาน สอนงานสอนเรื่องการใช้ชีวิตสอนทุกอย่าง ซึ่งเฮารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ ไปเบิ่งว่ามื้อนี้สิได้บ่เพราะว่าระหว่างทางพี่น้องเจ้าเห็นแสงไฟข้างหลังข่อยบ่ก็คือเขาก็มาหาแมงจีนูนคือกันจ้าเฝ้าไปก่อนจ้า ไปเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิได้หลายคือมื้อวานบ่นะคะ มันฮู้แล้วว่าเฮาสิไปเอามันมันสิมาอยู่ต้นเก่าบ่ล่ะพี่น้องมันสิโอยู่บ่ <laughs> ไฟแบบนี้มันก็สวยได้แล้วเนาะ มาหอดหน้าแล้วค่ะ มื้อนี้บ่ได้เอาน้องดากอนมานำนะคะ เพราะว่ามื้อวานนี้เอาเพิ่นมาซะละบาดนี้ ก็คือเสาร์อาทิตย์น้องก่อนมานาตลอดนะคะ แล้วเพิ่นก็สิเป็นหวัดมีขี้มูกนะคะ ก็เลยเพิ่นนอนพักอยู่เรือนนะคะ เอายาให้กินแล้วเพิ่นอยู่กับเบะนะคะ ให้กินเอ่อนมนอนพักผ่อนอยู่บ้านเนาะกับน้องทาร่ากับเหมยนะคะป้ากับแบะกับเบิ่งให้นี่ก็มากับพ่อดากอนสองคนนะคะว้ายอุ้ยว้ายพี่น้อง พี่น้อง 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 มันมีคือเก่า มันมีคือเก่า มันมีคือเก่าเบิ่ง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 ข่อยสิกลับกล้องให้เบิ่ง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 มันมีคือเก่า มันมีคือเก่า มันมีคือเก่าอีพ่อว่าอย่าไปต้องเฮาก็อย่าไปต้องนะคะ เบิ่งเบิ่งเจ้าเอ้ย มันอยู่กันจังซี่แหม่พุ่นน่ะพุ่นน่ะว้ายโอ้โอ้มึงงานนี่โอ้มีอยู่สุงาเอาโลด มันมากินยอดบักขามอ่อนอู้พุ่นน่ะโอ้ยย่อยลงก็มีปาด พี่น้องพุ่นน่ะบินพึ่งๆอยู่ก็มีนะคะปาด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 
มันนอนเนาะ
แนวแนวเนี่ยพี่น้องจะได้ยินเสียงมันบ่มันบินนำแสงไฟข่อยมานี่แมงกินูนนี่พี่น่ะก็อยู่เสือค่ะ มาแล้วเฮาสิไปเอาอยู่ห้องหนทางก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะพอได้ก่อนถือกระขัวข้างหลังเธอมื้อนี้ฉันใส่สูงขายาวมากหมู่บ้านใส่สูงขาสั้นมาติขาข่อยเป็นห้อยเบิดพี่น้องหมู่บ้านใส่สูงขายาวมากหมู่บ้านใส่สูงขาสั้นมากซะราคาลายเบิดราคาลายทำทายอยู่เอ้าเข่าตัวนี้มันมา
แม่น
เข่าเรื่อง
เนี่ยเดี๋ยวสิมาหว่านข้าวเร็ว
เข้าไทยหรอบ่อันนี้ทำมาอีกข้างหนึ่งนะคะ อุ้ยพอมองนี่ข่อยสิบ่ลงนะคะ เพราะว่า <laughs> เอียดากออก อีพ่ออย่าว่าอีพ่อสิขึ้นจังซั่นนะหันได้ลงอยู่โอ้ลงแล้วเฮามาเก็บกันมันบ่หลายบ่บ่มีไม้ไปต่อยเนาะพุ่นน่ะบินเพิ่งๆอยู่โอ้ยพี่น้องทางหลังข่อยโลดหลายแฮงหันได้ลงมาแล้วบ่ได้ลงไปนะคะ ตอนนี้ ป้าคนบ่หลายแท้
เอาแม่หมอ
แต่กี้บ่ค่อยมีคนเนาะ
เอ้ยพอคู่เด้อ
เอาเธอเอาไว้ใส่
โอ้มาเร็ว
เอาลงไปเอาลงไปเร็วเร็วเร็ว
กาด กาดมันนำทางกันหลาย
มันลงยากนะคะบ่ได้ลงนะคะ พอแต่ก่อนลงพุ่นนะกำบ้านกำบ้าน แบบคนหลายแห้งคือแต่กี้น่ะบ่ค่อยมีคนมาเอาเด้พี่น้องมีแต่ซุ่มข่อยนี่เด้ บ้านเดียวนี่น่ะโอ้โหคนมาแม่นเอาบุญคือตอนไปเก็บอีกระปูนั่นขนาดขี่มานำทางแสงไฟว่าซั่นเนาะ มีอยู่ซุซอย วันนั้นน้ำเสือเฮาเต็มนึง เบิ่งทาง ทางมันเป็นดาวอังคาร มื้อนี้ลูกบ่ได้มานำพอปูผ้ายางแบบบักย่างไก่ ผ้ายางบักย่างไก่ สามีถือกระคูยางน้ำกลน เฮ้ย บอกเลยเรายางเรื่องแห้งเพราะว่าเรายางเลี้ยงงอเสมอแต่ว่าเฮานี่เมื่อยเพราะมันไกลแห้ง โอ้ย ลงหม้อได้เธอ อุ้ยลงอยู่บ่นี่ อีกเดียวกับสิฮอดเถียงปู่ฤาษี
เขาบ่อยากจะเชื่อมัน
เห็นจะบอกว่า ไฟสมห่อนะ เออ วินาทีนี้หอบเอาเบิดนะคะ พอปูขึ้นต้นไม้ เปลี่ยนกันนะคะบัดนี้ตัวนี้บินพึ่งพึ่งอยู่หลายแห้งก็เลยให้สามีเป็นคนลงนะคะ ข่อยมือหน่อยของหูบ่ท่านพี่น้อง อุ้ย ให้พ่อเอาแม่ขึ้นแล้วมาข้างคุณน่ะ ส่องไฟเพิ่นนะคะ ลงไปแล้วพ่อพ่อหูบ่ขึ้นคุณน่ะ อู้ ก็อยากหอบซอยเพิ่น ยานเข้าไปเอาอยู่เถียงเจ้าของกับปะเนตนะคะ <laughs> เขาบ่ได้สนเด้อเถียงไม่สนเถียงใครนะคะ หมายคนมาจากไหนบ่สนดิ โอ้ย โอ้ย คุณน่ะ หืม หืม
เราใส่กันเอาออกมากัน
เรา
บ่ฉันเรา มาใส่
อืม
เออเอาไป
หืม เอาขอบคุณมากพ่อ โอ้ย
นี่กับพูดไม่ยิ่ง
แม่บ่เห็น พี่น้อง ข่อยสิเงียบ ให้เจ้าฟังเสียงกบเสียงเขียดเสียงกิดีดกิลอกิหลอน ฟังแล้วม่วนม่วน พุ่น บรรยากาศทั้งทงหน้า คือหกไปหนาเต็กแต่พ่อ มันคือบ่คือทางเข้ามาที่แรก มันดูไฟเข้ากับบ่ฮูเอาเท่ายางก่อนเท่ามาเปลี่ยนกันก็เฮาเฮ็ดหยัง
เห็นดิ
บ่เอาเฮาแย่งให้ ส่งรถดัก <laughs> ก็บอกว่าอย่าใส่ส่งรถดัก พุ่นน่ะบ็อกเซอร์ก็แลบลิ้นโอ้ย จะแม่นเพิ่น <laughs> โอ้ยขี่ควาย
งานนอนสานอน
มาแล้วมันเสร็จเก่าอยู่บ่นี่
บ่
โอ้จื้อบ่ได้
เป็นนี่ไปหอดห้างอะไรจริงๆนี่ไปต้นมะขามนี่
ไหน เออ โอ้ย พ่อปู่กับเก่งแห้งมึงเนี่ยหกไปหนาได้เส้นนี่ โอ้ย ขี้ไล่กะย่านงูเงี้ยวเกี่ยวคอตอดอยู่ดิ เสียงกิริกิรอมวนขนาด หอดหนทางแล้วค่ะพี่น้อง หอดแล้ว
โอ้ไปเอาต้นเส้นทางนี่ก็ไปหาไปหาเตียง
ยังบ่แล้ว ว่าสิเมื่อพออีพอป่ะโอ้ใต้หนาย
ตอนนี้
โอ้ใต้แก้ม
ต้นที่เขาเอา
นะมีเสือก็มี ไปเอาอีกก้อนจักหน่อยนะคะ เมื่อยแฮะ เอาไฟส่องหน้านี่แล้วเขาเอิ่นว่า มือจับไม้ไฟส่องหน้าของแท้ของแท้ มีความสุขไปอีกแบบนะคะ ชีวิตแบบนี้กะ มีความสุข ไปอีกแบบใน รูปแบบของเราพูนะพ่อบินออกบ่ล่ะ
ข่าวตรงแล้ว
บานนี้มือว่านนี่ ตอนเมื่อนั้นอันถุงอีพอใส่ให้น่ะ หูมันน่ะ ขาดเบิดทั้งสองข้าง ขี่รถไปหอนเฮือนนะอ้วนเต็มตะกร้ารถนึง <laughs> โอ้ย เมื่อยอะ เก็บอีกก้อนค่ะพี่น้องคะ แล้วสิไปได้ทายแล้วนะคะสิไปทายกันอีกที่คือตอนที่เขาไปเอาอยุเถียงนะคะว่าฉันเมื่อยแห้งดอกฟาวเก็บฟาวเมื่อนะคะ ห่อนพร้อมละคุณนะคุณนะคุณว่ายังไม่ได้เปิดไฟอยู่มาแล้ว เสียงมันฝนตกปกเปกปกเปกปกเปก
โอ้เป็นฮุบ
โอ้ตัวบักง่ายนึง
ฮุบ ฮุบฮุบ
มาพอดักก่อนฮุบ
ตัวใหญ่บ่ตัว
แมนเบิร์ดนะคะ เอามาจบกันที่เถียงหน้าของเฮานะคะต้นมะขาม อยู่เถียงหน้านะคะก่อนที่เฮาสิเมื่อมื้อนี้นะคะ ขอบ่เก็บแล้วค่ะเมื่อยให้สามีเก็บให้พ่อดักก่อนเป็นคนเก็บนะคะบัดนี้ บ่ไหวแล้ว คุณนะ
นี่ไหม
เมื่อย <laughs> สามีบอกเอาแม่พ่อนะ เอาเลยเธอเอาเลยอย่าฟ้าอีพอไปสั่นหันอยู่บ่
โอ้ยพ่อไปเตียง
บ่ มันยังบินลงอยู่นั่นน่ะนะ เนาะ ก็คือในกระคู่ก็คือแม่งแม่งหลายกว่าน้ำแล้วนะคะบัดนี้มันบินออก เอาใส่แล้วก็ตกซาวลงให้ปีกมันเปียกมันจั่งสิบินขึ้นบ่ได้ คือปกตินี่ตะกี้เนาะสมัยเคยไปเก็บเป็นเด็กน้อยนะคะ ส่วนสิได้แต่ละตัวนี่เอายากแท้ได้บ่แม่นแบบนี้เพราะมาเห็น
เนี่ยพูดเลยนะ
ปีแรกที่มาเก็บกับพ่อปูนะคะพอมาเห็นแล้วรู้สึกว่า
ไม่ใช่ที่ช่องใด
โอ้มันเก็บง่ายขนาดโอ้แมงหิ่งห้อย
คือบ่บิน บ่บิน
พี่น้องจะเห็นมาแมงหิ่งห้อย
เมื่อก็เช้าเขาก็พูดไง
นั่นน่ะนั่นน่ะ แมงหิ่งห้อยค่ะ
แล้วของเขาก็พูดนี่
อุ้ย แมงหิ่งห้อยค่ะพี่น้องเราจะพาจับว่าแมงหิ่งห้อย
ใช่ใช่อัน
มันบินอยู่ในน้องขานะคะ
สั่งให้คืนนี่แหละ
ใช่ล่ะ ไปแล้ว <laughs> ถามว่ามื้อนี้ได้หลายบ่หลายอยู่บ่พ่อ
หลายต้องขึ้น
หลายก็เมื่อคืนแต่ว่าต้นที่เราเคยเอาแล้วมันมันบ่ค่อยมีเนาะ
น้ำออก
เออมันไปได้ต้นที่อีพ่อพาไปฟังทางพุ่นนะคะ
ไป
ว่าเมื่อวานน้องก่อนมานำเฮาบ่ได้ไปไกลนะคะไปไกลๆล้อมแอมนะคะหู้อยู่ในอยู่ดอดไฟตีนอ้วนน่ะลงขี้ดินแล้วน่ะ ซาวใส่ถุงเมื่อใส่กระลอกคุลอยน้ำนะคะ มื้ออื่นเช้าก็สิขี้สิเหี่ยวใส่น้ำแล้วก่อนสิเฮ็ดเราก็ต้องล้างน้ำจักน้ำสองน้ำซาวออกนะคะ
เหนียวเหนียวออกมันขุ่น ขี่ออก เห็นแล้ว
ใส่พอยกขึ้นดู อู้ <laughs> อีพ่อพาไปตลอดเลยนะคะ ขอบคุณพ่อปู่ด้วยเพราะว่าเราจะเอาไปฝากคุณครูที่โรงเรียนไปฝากแม่แล้วก็ไปฝากพี่ นะคะที่เพิ่นเคยช่วยงานเรานะคะให้เราเฮาก็สิกลับบ้านนะคะ โอเคค่ะพี่น้องคะบานี้เฮาก็สิกลับบ้านแล้วนะคะกะหวังว่าของฝากที่เฮาตั้งใจสิเอาไปฝากทั้งแม่ทั้งคุณครูทั้งพี่สาวนะคะกะ เพิ่นคงสิดีใจที่เฮาเอาไปฝากนะคะโดยเฉพาะคุณครูที่เคารพรักของเฮานะคะเพราะว่าแม้แต่หนูซื้อน้ำปั่นไปให้นั่นเพิ่นก็ยังเอาเงินค่าน้ำปั่นให้หนูแม่ค่ะเพิ่นเพิ่นแบบ <laughs> เพิ่นบ่ยอมกินของหนูเลยนะคะด้วยความที่งานเงินเดือนเฮาหน่อยนะคะเพิ่นไม่ใช่ว่าแกรวยหรือว่าอะไรแต่แกก็รวยจริงๆแต่หมายถึงว่ามันก็เป็น อันนี้ของคนเนาะค่ะเฮาก็ซาบซึ้งในน้ำใจของเพิ่นบ่ว่าหนูจะซื้อหยังไปฝากเพิ่นก็บอกแต่ว่าบ่ซื้อบ่บ่ต้องซื้อมาหรือว่าเฮาซื้อมาแล้วนี่เพิ่นก็เอาเงินแทนเฮานะคะเฮาก็เลยว่าเฮาเก็บแบบนี้ไปฝากดีกว่านะคะ เพิ่นคือสิภูมิใจเนาะฉันละเมื่อยแถวเปียกเบิดเด้ <laughs> กลับบ้านก่อนนะคะ รอสามีเอารถออกมาก่อนระหว่างที่ข่อยถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย คนก็ยังเยอะอยู่นะคะคนก็ยังหลายแสงไฟนี่หลายแห่งนะคะไปก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนสิกลับบ้านกับพี่น้องเห็นแมงหิ่งห้อยค่ะไปแล้ว กลับบ้านก่อนเด้อหิ่งห้อย <laughs>